เป็นกรณีที่บอกมา entertain แล้วอยู่ๆมีการเขาเรียกอะไรฮะรอรับค่าจ้างแต่ดูเหมือนกับคน entertain เขาบอกเป็นสาวสองใช่ป่ะ
ใช่เป็นสาวสองก็คือเขารับงาน entertain แล้วปรากฏว่าเขารับงาน entertain ต่างชาติที่เป็นอินเดียอยู่ภายในห้องแห่งหนึ่งปรากฏหลังจากรับงานเสร็จเขาก็เลยบอกเขาทวงเงินค่าจ้างไม่ได้ก็เลยมีปากเสียงและเสียงดังขึ้นแต่ปรากฏว่าข้างห้องก็มีอินเดียอยู่เหมือนกันข้างห้องไม่พอใจก็เลยออกมาโวยวายตามคลิปนี้เธอก็เลยบอกให้เพื่อนเธอถ่ายคลิปเอาไว้ปรากฏจังหวะทะเลาะกันอยู่ผู้ชายต่างชาติพูดเป็นภาษาอังกฤษทะเลาะกันแป๊บนึงแล้วผลักเธอเลย
เป็นบ้าเหรอ ถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิปอะไร มันพอแพมมันพอแพม
Fucking loud, that's what, bitch. Up to you? No, okay. Up to you.
What happened?
โอ๊ย อุ้ยแรงมาก
เดี๋ยวก่อนนะคนนี้คือข้างห้องเหรอ
ข้างห้องฮะ
ที่รำคาญเสียงน้องสาวสองทะเลาะกับแขกเสียงดัง
ถูก
ข้างห้องเนี่ยข้างห้องพูดภาษาไทยได้นิดนึงมั้งเป็นบ้าเหรอนี่ภาษาของเขาป่ะข้างห้องป่ะ
ไม่ภาษาของฝั่ง
ไม่ใช่ไหนแล้วกลับไปไหนนี่กลับไปหน่อยสิอ๋อน้องสาวสอง
Up to you? No, okay. Up to you.
โอ๊ย อุ้ยแรงมาก โทรเรียกตำรวจ
ตายไหม
ไม่ตายฮะเธอเจ็บฮะไปส่งโรงพยาบาล
ไม่ตายใช่ไหม อุ้ยเกือบหัวเหมือนเกือบจะน็อกคุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเอาทีละคนกันนะน้องเอ็มใช่ไหมเป็นคนเจ็บ
ครับ
ตัดภาพไปที่น้องเอ็มก่อนเพราะน้องเอ็มเองเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองพัทยาแล้วก็เอาหลักฐานเนี่ยฮะ คุณผู้ชมอันนี้ถ้าหัวน็อกนี่มีสิทธิ์น็อกไปเลยนะฮะหัวเกือบฟาดพื้นเลยน้องก็เลยเอาหลักฐานมาเพื่อแจ้งจับชาวต่างชาติข้างห้องคือน้องเนี่ยเอ็นให้กับในห้องแล้วน้องทะเลาะกับเอ็นในห้องปรากฏว่าฝรั่งนอกห้องก็เลยมาโวยวายอ้าวแล้วคนที่อยู่ในห้องก็ไม่ได้ช่วยน้องด้วย
ไม่ฮะ
มีเสียงของน้องเอ็มนะฮะขอฟังน้องเอ็มก่อน
ทะเลาะกัน ลูกค้าไม่ยอม แล้วทีนี้ห้องข้างๆหนูไม่รู้จัก หนู ไม่ใช่ลูกค้าที่หนูไปมันคนที่ผลักคืออยู่ห้องข้างๆหนูไม่รู้จัก พอออกมาเขามาโวยวายหนูโวยวายอินเดียที่ไปด้วยกัน ก็เลยด่ากันแล้วก็เลยผลักเลย
ล่าสุดเนี่ยเราไปที่อพาร์ตเมนต์ไหนตัดเปิดคลิปเอาไว้แล้วตัดไปที่ลักษณะอพาร์ตเมนต์หน่อยเห็นบอกทางอพาร์ตเมนต์เขายืนยันนะฮะว่าน้องสาวสองไม่ได้เจ็บอะไรมากแล้วก็ขอยืนยันว่าฝรั่งคนนี้ไม่ได้ทำร้ายร่างกายเธอเพิ่มเติมส่วนอพาร์ตเมนต์ไม่สามารถจะให้กล้องวงจรปิดได้ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ที่เข้ามาติดต่อขอแต่น้องให้คลิปมาเรียบร้อยแล้วล่าสุดเนี่ยเราได้คุยกับกู้ภัยก็คือคุณสุริยาคุณสุริยาก็บอกว่าตอนที่เขาไปถึงเนี่ยเขาช่วยน้องสาวสองแต่ไม่เจอฝรั่งคนนี้แล้วเนี่ยนะฮะแล้วที่แปลกคือ อพาร์ตเมนต์ไม่ให้กู้ภัยขึ้นไปบนอาคารด้วยแสดงว่าสาวสองโดนผลักเสร็จก็ต้องลงมาให้กู้ภัยปฐมพยาบาลอยู่ข้างล่างไหนลองฟังเสียงกู้ภัยหน่อยฮะ
ครับ
เบื้องต้นเมื่อวานพอไปถึงในจุดเกิดเหตุนะครับ เบื้องต้นไปถึงแล้วผมไม่พบคนเจ็บครับเพราะเนื่องจากว่า รับแจ้งจากทางเพื่อนของเขาว่าเขาได้ไปรพ.ด้วยตนเองแล้วเบื้องต้นที่ทราบอาการนะครับเขาบอกว่าเพื่อนเขามีอาการทางกระดูกช่วงบริเวณหัวไหล่นะครับ ประมาณนี้ครับแล้วเราก็ทำได้แค่เพียง อยู่ได้ด้านล่างครับก็เลยไม่ได้ขึ้นไป จนเจ้าที่ตลมาถึงที่เกิดเหตุครับทางเราไม่ได้สอบถามเลยครับเราไปถึงก็เห็นเขายืนอยู่หน้าห้องยืนอยู่ที่หน้าคอนโดแล้วครับมีแค่ฝั่งของสาวสองครับที่อยู่ด้านล่างคอนโดครับ ใช่ครับแต่ว่ายืนยันจากสาวสองว่าคู่กรณียังอยู่ที่ด้านบนห้องครับ ก็เลยให้รอเจ้าที่ตลแล้วจะขึ้นไปพร้อมกัน แต่ทางเราพอเจ้าที่ตลถึงแล้วเราก็ถอนกำลังออกมาครับพอที่ดูจากคลิปก็เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นครับอาจจะมีการเสียงดังเกิดขึ้นครับ
นะเดี๋ยวลองดูที่ตึกสักนิดหนึ่งและสุดท้ายฝรั่งที่ทำร้ายน้องสาวสองเห็นบอกยังอยู่ที่นั่นเหรอ
ยังอยู่ที่เดิมฮะเพราะหลังจากเกิดเรื่องเขาไม่ยอมคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วเขาก็เดินกลับเข้าห้องไปตัวสาวสองก็เลยไปแจ้งความล่าสุดเช็คที่อพาร์ตเมนต์เขาก็ยังพักอยู่ห้องเดิมฮะ